เอาจริงว่าจริงๆนะถ้าพลเมืองดีมันต้องเอาทุกรูปแบบ เอาทุกรูปแบบนะ เห็นอะไรผิดเนี่ย จับเลยกล้องเขาจะจับเลย เอาจริง ตรงนี้คือเรื่องจริงนั่นคือคนที่เขา นั่นคือคนที่เขาเป็นพลเมืองดีจริงๆเขาไม่ได้มองแค่คนคนเดียวเขามองรอบๆตัวเขา จับผิดทุกๆคนที่อยู่รอบๆตัวเขาที่ตาเขามองเห็น เนี่ยคือคนพลเมืองดีที่ทำดีเพื่อสังคมแล้วก็เพื่อประเทศชาติจริงๆแต่ว่าคนคนนี้เนี่ย คนที่ร้องเรียนเนี่ยถ้ามาตาเข หรือตาบอดข้างหนึ่งประมาณนี้ตาบอดข้างหนึ่งมองเห็นไม่ค่อยทั่วถึงเท่าไหร่ก็จะมองเห็นแต่ตาข้างเดียวของเขาประมาณนี้ ว่าไปว่าไป อันนี้พูดถึงพลเมืองดีจริงๆกับพลเมืองดีจอมปลอมนะ มันก็ไม่ได้หมายถึงใครนะก็ไม่ได้หมายถึงใคร พลเมืองดีจริงๆ กับพลเมืองดีจอมปลอม หากินกับระบบโซเชียลเนี่ยมันมีหลากหลายมีหลากหลาย
มึงเป็นอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ใช่ป่ะ ดิ้นอะไรกันนักกันหนาอิจฉาใช่ไหมบารมีของพวกมึงไม่ถึงใช่ไหม ฮะ
ไปถามพ่อมึงดิ มึงไปถามพ่อกับแม่มึงดู
ป้าไม่ไปหาเมเดนแล้วเหรอคะวสันว่าโอ้ต่างคนต่างก็ไม่มีเวลาจังหวะนะ เขาก็เลี้ยงลูกเราก็คงมีเวลาจังหวะนั่นแหละถึงจะได้ไป มันทุกอย่างมันก็แล้วแต่ช่วงเวลาจังหวะ ก็ดูคลิปเขาเลี้ยงลูกไป <laughs> พ่อแม่มือใหม่ เราก็งานท่วมหัวเลย จังหวะว่างก็แทบไม่มีแล้วก็อยู่ที่นี่แหละทุกคน มีโอกาสคงได้เจอกัน จ้าพี่เจี๊ยบนะ เราไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกคือมันปีนี้ปี67ถูกลอตเตอรี่ค่อนข้างเกือบทุกเดือน ลอตเตอรี่นะก็ถือว่าได้โชคปี67นี่เยอะอยู่ แต่ก็ปิดท้ายปี67ก็คดีตักไข่นี่ก็ถือว่ายังดวงดีอยู่ยังดวงดีอยู่ค่ะทุกคนก็ถือว่าปี67เป็นปีที่ดีปีหนึ่งเหมือนกัน ก็ภาวนาปี68ขอให้ดีมากๆยิ่งขึ้นกว่าปี67นะ แมนบอ เอาใครราศีมีนเขาบอกว่าราศีมีนมาแรงจริงหรือเปล่าเนี่ย ส่วนเสาร์อาทิตย์บอกออกลาแล้ววันนี้จ้ะทุกคนก็บอกกันมา ก็ว่ากันไปว่ากันไปก็แรงดีเหมือนกันนะเนี่ย เลี้ยงพาทั้งครอบ เอาเลี้ยงทั้งครอบครัวเลย 750ทั้งครอบครัวเล็กทั้งครอบครัวใหญ่นะมีครัวเล็กครัวใหญ่ ก็ว่ากันไปทุกคนสนุกสนานเฮฮากันไปทุกอย่างมันก็ผ่านไปด้วยดีนะผ่านไปด้วยดีแล้วก็ไม่ว่าใครติใครแหละนะเราก็ติตัวเองนี่แหละที่ไม่ระมัดระวัง คือเราโดนจ้องอยู่แล้วนะบางอันบางจริงๆอันเนี้ยไม่รู้จริงๆเลยแต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะหลายๆอย่างขนาดป้าระวังทุกกระเบียดนิ้วนะเวลาทำอะไรระวังระวังตลอด ระวังจนทุกคนมองว่ากลายเป็นคน คือป้าระวังจน หลายคนมองว่าบางทีก็ใจดำบ้างบางทีก็ ไม่ให้เกียรติคนนู้นคนนี้บ้างประมาณนี้นะแต่จริงๆ คือป้าพยายามที่จะดูแล ลุงแล้วก็ทุกคน ลุงกับป้านี่แหละลุงครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยป้าก็ต้องรอบคอบ กับ หลายสิ่งหลายอย่างเพราะฉะนั้นบางทีก็อาจจะทำอะไรไม่ถูกใจ FC เหมือนกันแต่มันก็เป็นการปกป้องครอบครัวป้าในแนวของป้าแล้วก็ในความรู้สึกนึกคิดของป้าว่าตรงนี้มันควรระวังตรงนี้มันควรจะนั่นแต่นี่ขนาดว่า ป้าพยายาม รอบคอบมากๆแล้วก็ยังพลาดแต่นี่คือไม่รู้จริงๆ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนเป็นบทเรียนนะ ก็ดีแล้วแหละทุกคนเราจะได้รู้จัก <laughs> ใช่คุณอภัยวันนี่ขนาดป้าระวังป้าระวังจริงนะระวังทั้งคนระวังทั้งหลายๆเรื่องแหละพยายามเต็มที่ ให้มันถูกต้องที่สุดนะพยายาม ก็คิดว่าเพราะว่าคนที่เขาร้องเราเนี่ยเขาไม่ได้ร้องด้วยความเป็นพลเมืองดีอันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าคนที่ร้องเรียนเราเนี่ยเขาไม่ร้องเพราะว่าเขาเป็นพลเมืองดีนะเขาร้องเพราะว่าเขาอยากจะเอาไปทำคอนเทนต์เอาไปพูดต่อทำคอนเทนต์แล้วก็มีเจตนาที่ เป็นอริเลยนะเป็นอริแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กลั่นแกล้งอันนี้คือชัดเจนเลยเพราะว่าถ้าพลเมืองดีเนี่ยแม้แต่เห็นตรงไหนที่มันไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยเขาก็ร้องเรียนทุกที่ เขาจะไม่เฉพาะเจาะจงแต่คนใดคนหนึ่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมของเขาเนี่ยมันเป็นการกลั่นแกล้งชัดเจนนะชัดเจนมาก จริงไหมนะพลเมืองดีเหมือนหลายๆคนดังๆที่เขาทำกันเนี่ยเขาไม่ได้ร้องหรอกไอ้กระจิบกระจ้อยเล็กๆน้อยๆเนี่ย นะ นู่นเขาเล่นพวกนักการเมืองคน มีฐานะคนมีอำนาจอะไรประมาณเนี้ยที่มันแบบว่า มันเสียหายกับประเทศชาติเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากเขาจะเป็นอย่างนั้นแต่คนคนนี้เนี่ย ขี้หมูลายขี้หมาแห้งเอาทุกอย่างเลย นะยกเว้นนะ มันจะมีจริงๆมันก็มีนะพูดถึงว่าการพนันเนี่ยถ้าเป็นงาน ขาวดำงานขาวดำอะไรอย่างเงี้ยนะก็อยากให้เข้าไปเดินเลาะๆดูก็ได้นะ แถวสกลนครนี่ก็เยอะนะ ถ้ามีงานขาวดำเนี่ยนะอยากให้ล้นเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่สิโอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเรียกเขาไม่สุภาพมากเกินไป นะถ้ามีงานขาวดำเนี่ยอยากให้คนที่ชอบร้องเรียนแบบเนี้ยนะแบบเนี้ยเดินเข้าไป ในงานขาวดำนั่นแหละนะ <laughs> KK K&K ขอบคุณค่ะนะ พลเมืองดีไง พลเมืองดีงานขาวดำทุกๆงานเนี่ยจริงๆมีเยอะมากในสกลนครเนี่ยแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมีตำบลอำเภอมีหมดเลยอยากให้เขาเดินเข้าไป เขาเดินเข้าไปแล้วก็ จัดการเลยนะร้องเรียนได้เลยเพราะ <laughs> ไปถ่ายรูปไว้อะไรไว้แล้วก็ไปร้องเรียนเขาก็ลองดูนะว่าจะได้ออกจากงานหรือเปล่า <laughs> มันมีหมดแหละไอ้คนพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่า ไอ้ คนที่ร้องเรียนพวกเรื่องพวกเนี้ยนะเขาเรียกว่าร้องเรียนแบบ ขี้นกขี้นกอ่ะไม่ค่อยได้ มันสวมบทบาทพลเมืองดีเท่าไหร่ เขาไม่มีตังค์ไปตีหม้อว่า เอาจริงว่าจริงๆนะถ้าพลเมืองดีมันต้องเอาทุกรูปแบบเอาทุกรูปแบบนะ เห็นอะไรผิดเนี่ย จับเลยกล้องเขาจะจับเลย เอาจริง ตรงนี้คือเรื่องจริงนั่นคือคนที่เขา นั่นคือคนที่เขาเป็นพลเมืองดีจริงๆเขาไม่ได้มองแค่คนคนเดียวเขามองรอบๆตัวเขา จับผิดทุกๆคนที่อยู่รอบๆตัวเขาที่ตาเขามองเห็น เนี่ยคือคนพลเมืองดีที่ทำดีเพื่อสังคมแล้วก็เพื่อประเทศชาติจริงๆแต่ว่าคนคนนี้เนี่ย คนที่ร้องเรียนเนี่ยถ้ามาตาเข หรือตาบอดข้างหนึ่งประมาณนี้ตาบอดข้างหนึ่งมองเห็นไม่ค่อยทั่วถึงเท่าไหร่ก็จะมองเห็นแต่ตาข้างเดียวของเขาประมาณนี้ ว่าไปว่าไป อันนี้พูดถึงพลเมืองดีจริงๆกับพลเมืองดีจอมปลอมนะ มันก็ไม่ได้หมายถึงใครนะก็ไม่ได้หมายถึงใคร พลเมืองดีจริงๆ กับพลเมืองดีจอมปลอม หากินกับระบบโซเชียลเนี่ยมันมีหลากหลายมีหลากหลาย ก็เราก็จะได้ จำเป็นบทเรียนเยอะแยะมากมาย ก็กลัวเหมือนกัน บางที ทำห้องน้ำบางทีทำห้องน้ำลืมใส่กลอนประตูเอาไว้เนี่ย ฮะจะมาจากกู้หัวหลายสติกเกอร์เขาบอกให้เกิน3 อัน ไม่ใช่ไม่เจ้าปวดพ่อหลายเขาไม่ให้เกิน3 อันเจ้าเอามาเป็น3 แถว4 แถวมันปวดพ่อแล้ว โอ้ยเบิดละคอยนะ เห็นไหมเนี่ยเขา3 อัน3 อันนี่คนมาเทือนนึงหมดเต็มหน้ากระดาษเลยไหมแล้วสหัวหลายๆไหม <laughs> พูดถึง เออ นิทานบ้างเรื่องอะไรพวกนี้บ้างนะนิทานเขาบอกนิทานใช่ไหม นิทานปรัมปรา ฮะเจ๊หงมาหิ้วหิ้วโอ้ยข่อยเมื่อยน้ำพอใหม่จะเอาหลายๆแม่คุณยายใหม่คะเอาสักสามหัวเราะได้ไหมจะเอามาทีสี่ห้าบรรทัดเลยน่ะ โพดโพ่อะไรเด่นโพดเด่นโพ่ อ๋อ อ๋อตะวันบอกว่า บอกป้าใหม่อย่าด่าป้าค่อยเด้อว่าซั่นว่าโอ้ยด่ามาโลดข่อยกับหูซ้ายทะลุหูขวาแล้ว ข่อยสิเอามาใส่ <laughs> ข่อยสิเอามาใส่ข่อยปวดหัวเฮ็ดหยัง เอาจริงทุกคนบางทีโดนดุโดนว่าบางทีเนี่ยนะอย่างยายว่าเราเนี่ยใช่ไหม เราก็ทำท่าฟังหน่อยก็ดีแล้วแหละ ทำท่าฟังหน่อยเสร็จแล้วเราก็ไม่ค่อยสนใจนะ <laughs> เหมือนคนแก่คอยบ่นลูกบ่นหลานน่ะทุกคนลูกหลานก็จะไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ก็แต่ว่าทำท่าฟัง ทำท่าเอียงหูฟังอยู่แต่จะไม่ค่อยฟังประมาณเนี้ย ขั้นแขวผู้เฒ่าหลาย ก็ไม่ได้มีอะไรวันนี้ไม่ได้พูดให้ใครพูดถึงก็อันนึงก็คือพลเมือง ดีจริงกับพลเมืองดีจำปลอมนั่นแหละแล้วก็พลเมืองดีเนี่ยพลเมืองดีก็จะทำทุกอย่างนะเพื่อให้บ้านเมืองมันดีขึ้นนะ ให้ตำบลที่ตัวเองอยู่มันดีขึ้นจังหวัดที่ดีตัวเองอยู่มันดีขึ้น เขตที่ตัวเองอยู่มันดีขึ้นหมู่บ้านที่ตัวเองมันดีขึ้นอันนี้คือพลเมืองดี นะแต่พลเมืองดีจำปลอมเนี่ย ก็อาศัย เขาเรียกว่า อาศัย เขาเรียก แกมโกงอ่ะแกมโกง หากินทีละ750 บาทนี่แหละไม่ได้กินเยอะหรอก สงสัยได้750 บาทแล้วก็ มันจะเขาว่องกัน เขย่ากันฟ้าติบเข่าหรือเปล่า หรือว่าเอาป่อนลงคอช้างแล้ว กริ๊งกริ๊งริงริงอ่ะ